บูครับบูบูวัดดวงมาบูครับวัดดวงมาบู
เฮ้ยไม่ได้ปะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
แล้วทีมแสนดีผมเหมือนจะขึ้นมาทางด้านบนฮะแล้วจะมาเจอแป๋มวัดดวงที่นอนอยู่หรือเปล่านะครับผม เอาแล้วเหมือนจะเห็นแวบๆเหมือนจะเห็นแวบ
ๆเนี่ย
หน้าด้วย
นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้พี่แปมนิ่งๆไว้
ข้ามไหมข้ามไหม
อย่าอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่า
โอ้ยิงไม่โดนด้วยประเด็นอะ
โอ้
อะไร
อะไรไอ้แปมวะ
ลูกปืน
พันยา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 
ยาหมด
โอ้ยเรียบร้อยงานงอกทยาหมดเนี่ย
งานงอกแล้วยาหมดในงานงอกแล้วผมไม่ได้อะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาเล่นฝั่งขวาได้ปะกูดูขอบหมอกได้ปะ
ได้
ต้องดูขวาอยู่แล้วพี่ต้องรับขวามีอยู่แล้วพี่กาย ในเมือง
เฮ้ยหน้ากูมีไอ้เหี้ย
อยู่ไหน
หน้ากูเลยเนี่ยตัวนึงเนี่ย
ตรงบ้านเลยเหรอ
เออ
ตัวนั้นตัวนั้นจะเล่นสไน
พี่ต่อยได้เปล่า
โดนโดนโดนแปดห้าโดนแปดห้ามันมีตัวเดียว
พี่ต่อยได้เปล่ามองไม่เห็นปะ
โดนโดนโดนแปดห้าโดนแปดห้ามันมีตัวเดียว
เอาปะล่ะ
เอาดิมันมีตัวเดียวเองเนี่ย
ดาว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 
ตายแล้วเออ
พี่แปมสไนสไนพี่สไนสไน
ใช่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 บาเล
เฮ้ยพี่มันงัด
ระเบิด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 เออปุ๊บป๊อกนี่ไงเป็นไง
เป็นไง เป็นไง
แป๋มวัดดวงปะทะแรมโบ้
เป็นไงเป็นไงเป็นไงแรมโบ้เป็นไงเจอแรมโบ้ เป็นไง เป็นไง
ยังไงก็มอบตัวอยู่ดี
ตัวแสนดีครับผมแป๋มวัดดวงผมนะยืนอยู่แล้วยังไงแสนดีมันจะเห็นวางไอวอลไปทีนึงครับแล้วจะนี่ปาระเบิดมาผมนะโอ้โห เหลือห้าสิบเก้าแล้วครับผมแล้วเหมือนจะเข้ามาชาร์จเลยหรือเปล่าเก็บจังหวะนี้เรียบร้อยนะผมแลมโบ้เก็บแป๋มวัดดวงจากเกมไปเลยครับผมนะสิบเอ็ดคิวแล้วผมทีมแสนดีครับจังหวะนี้ครับเหมือนเขาจะมาเลยครับผมนะ
A few moments later.
อ๋อข้างบนเหรอ เออไปแลกของ
มันตรงนั้นจะมีรถนะผมไปเช็คแป๊บนึงตรงนี้มันจะมีรถ
พี่แปมผมว่าคลิปทางนี้พี่ผมว่าถอยเถอะ แล้วเล่นด้วยกันดีกว่า
ได้น้องได้น้อง เชื่อพี่เองเชื่อใจพี่ไหม
ไปหารถไปหารถมาดิ
เองเชื่อใจพี่ไหมน้องเองเชื่อใจพี่ไหม
ไม่เชื่อผมไม่เชื่อพี่ผมไม่เชื่อ
นั่นไงเรารอดเรารอดอยู่เรารอดอยู่ มันมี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 ใกล้เราเลยใกล้เลยเลยเราได้งานหนึ่งตีแน่นอน
มีคนเลยเนี่ย
เออไม่รู้เลยเนี่ย
แบบลงเลยพี่ลงเลย
ตรงไหน
ข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยนี่ไงระเบิดลอยมาระเบิดเนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
มาดิ
นี่ไงวอยแปะแปะแปะหน้าว่าปิดไปก่อนนะครับ
โอ้เจ็บว่ะ
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
รอหนึ่งรอหนึ่งรอหนึ่ง
ซ้ำเลยพี่ซ้ำเลย
ผมเจอสองผมเจอสองผมเจอสองชนะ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 
ผมโดนพี่ผมโดนหลัง
เลือดก็ไม่มี
ออกมาแม่ออกมาแม่ออกมาแม่ออกมาประตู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  รอหนึ่ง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 
หลัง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 
เฮ้ยล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
ตายตาย
เกมหมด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 
หมดแฮะ
มาดิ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 ครับวัดดวงนะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมตีนอ้อมใจด้วยนะครับผมมาด้วยนะครับมาด้วยนะครับ
วัดดวงมาแล้วนะ
เออ
แป๋มวัดดวงก็มีลุ้นจะได้แชมป์นะผมตอนนี้ฮะ เอาแล้วทุกทีมมีลุ้นกันหมดนะผมวิว comeback ก็มีครับผมนะ
เจ็บทุกตัวเจ็บทุกตัวเจ็บทุกตัวโดนไปเป็นละสี่สิบคนละสองสามเป็นละ
ให้ผมมาให้ผมมาให้
อุ้ยมาดิมาดิเจอรถซ่องอ่ะเจอรถซ่องเอาไปอ่ะคุณป้อมใช่ไหมน้องได้ไหมวะได้ไหมวะได้ไหมวะพี่จอดรถทิ้งนะ
พี่พี่พี่แปมพี่แปมจอดก่อนพี่อย่าไป
ชนะชนะชนะ
เขาเขาเขาโดนไปเคลียร์หลังก่อนไหมพี่ผมว่าตรงนี้เล่นยาก
ถอยมาถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ไอ้บอส
เอาหลังนี่
อู้ชิบหายผมถอยไม่ได้ผมถอยไม่ได้แม่งสองป้อมเลย
อย่าเพิ่ง
ตายครับ
อย่าเพิ่งไปไกลอย่าเพิ่งไปเร็วอย่าเพิ่งไปเร็ว
เรียบร้อยครับผม
โอ้ยปองแปงกูโดนแล้ว
ยี่สิบสองคนนะยี่สิบสองคน
มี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 
เฮ้ยวงดีนะเนี่ยวงดีอยู่นะวงดีอยู่นะ
มีกับผมมีกับผมมี
เอ้าเอ้าเอ้า พี่โจล่วงไปป่ะพี่
ไปกำลังไป
พี่โจพี่โจกลางเลย
ไอ้ลนลนลน
ไอ้วอยไอ้วอยพี่มาแล้วจ้า ตับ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  ผมบอกเลยสไนเล่นผมยากอ่ะผมเลยไม่อยากเล่นแล้ว
ผมไม่มียาแล้วพี่
หลังรถมาหลังรถมา
หลังมาหลังมาด้วย
โอ้พี่จัดโดดลงว่ะ
เจ้าเหรอ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เฮ้ยผมโดนสวน ข้างข้าง
ระวังระวัง
มาดาวแล้วเหรอตรงจุด
ทำไมมันจะมาบรรจบเจอตรงนี้กัน
โอ้ stream นี้นะครับผมแบบว่าเก็บของก็ ping งงเลยทำไมเซิร์ฟ ping วะ
พี่พี่คุยพี่คุยหลังพี่
ไปซุบซุบซุบไม่ได้ปะ จอดแล้ว
มีระเบิดป่ะพี่หยอดหยอดหยอดขึ้นชนหลังปั๊มเลย
ว้า ว้า
ว้าโอ้ปาระเบิดมาหาตัวเองไหมวะ
กระโดดพี่กระโดด
โดดโดดดิโดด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 
อ๋อจะยิงตีนจะยิงตีน
ตาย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 ในหนีหมด
โกดังเข้าสองโกดังสอง
เปียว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 พี่จัด
เอาวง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 ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เมื่อราชานมผงลงแข่งจะไหวไหมไปดู
ล้ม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 
ยากเลยพี่
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวทำไงพี่ทำ
ไหนทางไหนล้ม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 
มันล้มมันล้มหนึ่งมันล้มหนึ่งกูมันจำกู
ตีไหนอะล้มอะตีไหนอะล้ม
กู เฮ้ยสุดได้
เฮ้ยมันดีมาหามันดีมันดีมาหามันดีมาหา
หน่อยมันมีไม่ดีไม่ดีเห็นไหมไหมนักบอล
มันดีมาหาเรามันดีมาหาเรา ลองหนึ่งลองหนึ่ง
กูลน
ชุบได้ไหมเข้ามาชุบหนึ่งคนเข้ามาชุบหนึ่งคนเข้ามาชุบ
แม่งเอ้ยนักบอลมันมามันมา สองตัวเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยตายอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเหลือของแปลกคนเดียว
แต่ชุบข้ามกำแพงก่อนพี่
โอ้เฮ้ยไม่ได้
เอ็ม จี
ตรงนี้มีประธานอีกแล้วครับผมนะทางด้านของแป๋มวัดดวงเสียผู้เล่นไปแล้วสองคนครับแล้วทางด้านของดิมบูจะเข้ามางัดต่อนะผมเสียผู้เล่นอีกแล้วสามคนแล้วครับผมเหลือแค่คนเดียวน้องแป๋มวัดดวงหัวหน้าทีมครับจะรอดหรือเปล่าครับจะรอดหรือเปล่าแล้วกระโดดมาอยู่นี้เก็บน็อกไปได้หนึ่งตัวดิมบูครับแล้วพยายามจะตัดดิมบูจากเกมแล้วเรียบร้อยผมโมจิมาเทรดไปได้ผมแต่ว่าเสียดิมบูไปนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้จริงๆถ้าเกิดว่าเดินสองผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่โอเคกว่านะครับผมแต่ด้วยความที่แป๋มวัดดวงบอกผมตายผมก็เอาไปด้วยคนหนึ่งนะครับผมทำให้ดิมบูเหลือผู้เล่นแค่คนเดียวคือทางด้านโมจินั่นเองนะครับผม
พี่
ไม่ได้
มึงหันมึงหันมึงหันซ้ายดูพี่
เพียบเลย
พี่น้อง
มั่นใจเลยพี่
มันมันมันได้แน่นอน
ไปลงขวาพี่คุยพี่คุยไปลงขวาของพนกไปลงขวาของพนก
พี่ตอนนี้ปืนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้ยข้างนอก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 มีคนข้างนอกมีคนข้างนอกมีคนข้างนอกมีคน
เจ็บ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 
มัดมัดมัดโอ้หนึ่งสามเอาไม่ลงอ่ะเกิน
เฮ้ยหนึ่งสามแบบไม่ลงเลย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาโดนยิงแล้วโอ้ได้คิวหนึ่ง
มีไก่ลงมามาเนาะว่ายรู้ว่าไก่มาเรานี่แหละไก่ครับ
ตอนนี้ของพร้อมยังตอนนี้ของพร้อมยัง
แปมเองเดินเหรอ
ไม่
โอเค
เฮ้ย
มีคนมา
มันมาใช่ไหม
เออ
ไหนอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เยอะนิ่งๆไว้พี่เยอะเลย
เฮ้ยพี่จ้าพี่จ้าพี่จ้าดาว
โอ้ยแม่งเอ้ย
กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
สองสอง
มัวเต็มตีเลยสองตัว
น่าน่าน่าจะตีเดิมตีเดิมตีเดิม
เฮ้ยสามสามสามตีอะไรวะตีอัมยัดตีอัมยัดนั่นน่ะ
ตีเดิมตีเดิมตีเดิม
โอ้ขึ้นมาได้ว่ะแม่
มันต้องโจกแล้วพี่
ไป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 เป็นไงล่ะเจอปองแปงไปไงล่ะเฮ้ยสุดยอดสุดยอดมาก
เออไอวอลแม่งไม่มีผลิตไปแล้ว
แล้วตรงนี้น้องแป๋มวัดดวงเหมือนจะเจอแล้วครับผมมาแล้วผมอีกทีมหนึ่งครับทางด้านของทีมบ็อกสกินนะครับผมมาเจอน้องแป๋มวัดดวงที่นั่งอยู่บนบ้านคนเดียวครับเลขบ้านหนึ่งมีคนอยู่ด้วยครับผมสองต่อสองเพื่อนกำลังมาเติมจากทางด้านหลังครับ แล้วจะเปิดได้ก่อนหรือเปล่า บ็อกสกินขึ้นมาเช็คบ้านครับ เอาเลยครับผมแล้วพี่แน็กซียูขึ้นมาแล้วครับยังไม่ได้เข้ามาในห้องนี้ครับผม แล้วมันจะเป็นการยิงแล้วผมนะ เรียบร้อยนะผมเก็บไปอีกหนึ่งนะฮะผมนะสามารถสวนกลับมาได้นะผมนะก็คือบ็อกสกินน็อกไปเหมือนกันนะผมแล้วก็ทางด้านแป๋มวัดดวงน็อกไปหนึ่งคนเหมือนกันครับตัวนี้เหลือแป๋มวัดดวงแค่คนเดียวเลยครับผม ถ้าเขามาลื้อบ้านหลังนี้ผมคิดว่ายังไงก็ต้องเจอแน่นอนครับ ทางด้านบ็อกสกินนะผมยังไม่ได้เช็คนะครับผมในส่วนของบ้านหลังสามชั้นนะครับ บ็อกสกินน่าจะเดินไปต่อเลยนะครับผมคิดว่านะฮะ ชุบเสร็จเรียบร้อยแล้วผมทางด้านบ็อกสกินครับน่าจะ move line ต่อเลยครับผมคิดว่าเหลือแค่คนเดียวครับเพราะว่าเมื่อกี้ทางพี่เน็กซียูได้เข้าไปเช็คบ้านสามชั้นแล้วนะครับ เอ้ยหรือว่าเขาจะกลับไปเช็คบ้านอีกรอบหนึ่ง Next see you Next see you เหมือนจะลังเลอยู่ครับ เดินสองหรือเดินหนึ่งขึ้นไปแล้วหนึ่งคนครับ แล้วจะลือห้องนี้แล้วเข้ามาเจอแล้ววิ่งกลับตัวเราไปเลยครับผมโอ้โหได้มีตกใจกลางของโลกส่วนมาผมและแบบว่าดวงเรียบร้อยออกจากเกมไปเป็นอันดับที่สิบเลยครับผมบล็อกสกินผมได้มาถึงสองคิวแล้วผมตัวนี้ครับโอ้โหเกือบไปเหมือนกันผมวิ่งมาไม่รู้นะครับผมวิ่งกลับเกือบไม่ทันนะฮะ
เฮ้ยตีมาถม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 
มันมามันมา
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
โดนมันล้อมล้อมหมดเลยล้อมหมดเลยตอนเนี้ย
พี่จับจับดูไว้เจ้าจับดูไว้จับดูไว้จับป้องไว้จับป้องไว้จับป้องไว้
ได้มาหนึ่งคิวก่อนเลยนะครับผมโอ้โหรถลอยขึ้นมาเลยฮะแม่ นักบอลวัดดวงผมเจอน้องแต้มวัดดวงอีกแล้วครับผมด้านบนครับ ยิงข้ออยู่ผม สิบเจ็ดอาร์มนะผมใช้เป็นปืน เอ เอ็น นะครับผมแล้วก็ทอมสันครับ skin ปืนไม่มีผลนะผมย้ำอีกรอบนึงครับผมที่น้องเห็นอยู่ในเกมนะครับผมมีแค่ความสวยงามเท่านั้นนะผมในการแข่งขันนะครับ สิบเจ็ดอาร์มกองเชียร์ค่อนข้างจะเยอะนะผมเขาว่าเขาได้กองเชียร์จากสาวๆมาเยอะมากเขาต้องการแชมป์วันนี้ฮะแล้วน้องจีจี้อยู่ด้านหน้าแล้วเดินมาเจอหรือเปล่ากับ เอ้ยไม่เห็นน่ะจีจี้ยิงน็อกไปหนึ่งเลยนะครับผมแล้วจีจี้แล้วก็สิบเจ็ดอาร์มสามารถ trade กลับมาได้นะผมจีจี้น็อกกลับไปครับแล้วสามารถดึงเพื่อนขึ้นมาได้ผมทางด้านสิบเจ็ดอาร์มครับ แล้วเก็บ kill และเก็บ kill เลยนะผมสอง kill แล้วครับผมแปมวัดดวงจะเล่นยากขึ้นนะครับผมอย่างนี้ฮะต้องถอยออกจากเมืองเลยเพราะเหลือผู้เล่นแค่สองคนเท่านั้นครับ ซึ่งวงฟ้าเอาอีกแล้ว วงฟ้าอีกแล้วนัวกันกระหน่ำนะครับผมแล้วมีหลุดมาแค่ไม่กี่ตี้นะผมสี่ตี้ที่ออกมาจากด้านนอกตอนนี้ครับ แล้ววงฟ้าก็ลงกันมาประมาณสี่ห้าตี้ผมดูครับโอ้โหแล้วเราจะดูยังไงแล้วดูวงฟ้าเรากันครับโอ้โหมันจะเป็น ไอ พี นะครับผมแปมวัดดวงนะครับผมแสนดีครับ